รียญรุ่นต่างๆ วันนี้ก็ปลุกเสกล่าสุดไพรีพินาศเหรียญต่างๆ คนเอาไปแล้วก็เชื่อว่า แทงไม่เข้า ยิงไม่เข้า รถชนไม่ตาย
กูไม่ว่า
อย่างนี้ไปสร้างความประมาทให้กับคนหรือเปล่า
อย่างนั้น กูว่าอย่างนี้ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่น คือไม่ใช่ว่า จะไปอวดดีอวดเก่งอะไร เอาห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปนะกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ชั่วชาสารเลวอย่างหนึ่งอย่างไร
ครับ
ก็ให้นึกถึงคุณพระหรือว่าไอพระที่อยู่กับเรานี่ความหมายกูออกไปอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเอาไป ยิงไม่ตาย ฟันไม่ตายกูไม่เคยพูดหรอก อย่างมึง
แต่เขาเชื่อคนที่เอาไปเนี่ยเชื่อ
เอาไปเชื่อหรือไม่เชื่อกูก็ไม่ว่ามันต้องการให้กู มันต้องการมันอยากได้ก็ให้มันไป กูจะได้เงินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองแล้ว
ครับนั่นคือเป้าหมาย
<laughs>
ครับ
กู ยังไงใครเอาไปอย่างนี้ก็ทำ
ครับ
คล่องคอไปโอ้นี่หลวงพ่อมากับเราเนาะพระมากับเราเนาะเราจะไปทำชั่วชา สารเลวก็นึกอายพระ
ครับ
สะดุ้งตัวกลัวบาป เพราะพระอยู่กับคอเราพระอยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
ครับ
มันเตือนใจไม่ให้ไปทำสิ่งที่ชั่ว
ครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
มึงเข้าใจไหมนี่
แต่ถ้าคนเอาไปเข้าใจผิดหลวงพ่อเคยเรียกมาสั่งสอนว่ามันไม่ใช่เอาไปเพื่อที่จะไปทำอะไรเป็นเวทมนต์คาถาไป ทำแล้วจะไม่ตายจะรอดอันตรายต่างๆโดยที่ตัวเองอาจจะทำผิดศีลธรรมอย่างที่ว่า
กูไม่เคยบอกมันหรอกมัน มาไม่ใช่คนสองคนวันหนึ่งไม่รู้มาจากไหนเต็มมือฝ่ามือดินจะไปนั่งอธิบายมันฟังอะไรบาดไหวแต่ยืนตีหัวนี่ก็จะตัวไม่รอดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ที่ทำอยู่ที่วันนี้เคยได้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากมหาเถรสมาคมหรือจาก พระสงฆ์ต่างๆว่าที่หลวงพ่อทำนี่ถูกหรือไม่ถูก เคยได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากมหาเถรสมาคมไหมครับ
บางองค์ท่านก็ว่าไม่ดี ว่ามันไม่ใช่ทางเดินของพระอริยเจ้ากูก็รับเหมือนกันว่ากูก็รู้ตัวกูเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ทางเดินของพระอริยเจ้า
ครับ
แต่ว่าเราเป็น สมมติตัวว่ากูเป็นพรานเบ็ดนะ ทีนี้กูไม่เอาแต่เบ็ดไปไว้เฉยๆไม่มีเหยื่อปลาอะไรจะมากินแล้ว มันต้องเอาเหยื่อไปล่อมันด้วยมันยังจะกินเบ็ดยังจะได้ปลา
ครับ ครับ
นี่คนชอบแล้วก็มาเอาเงินมาบริจาคเอาเงินมาบริจาค กูก็จะได้เอาเงินมันนี้ไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นสมบัติส่วนตัวอะไร
ฉะนั้นเหรียญต่างๆนี่คือเบ็ดที่เอาไปล่อเพื่อจะเอาเงินมาช่วย
ใช่
แล้วถ้าเบ็ดมันไปโดนปากคนมันไปทำให้ บาดเจ็บ
อันนั้นมันไม่ เป็นไรดอก จะยากอะไรแล้ว ก็อย่างกูบอกมึงแหละได้ของพระไปแล้วก็อย่าไปเก่ง
ครับ
คล่องคอไว้กระตุ้นเตือนใจไว้จะไปดื่มสุรายาเมาหรือจะไปทำชั่วชาติทะเลวอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่ออยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
เราเคารพหลวงพ่อเราอย่าไปทำ
ครับ
กูบอกอย่างนี้
ครับ